โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เน้นการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนผ่านนวัตกรรมการเรียนรู้เชิงรุก เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมรักตกนิษฐ์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เรื่องการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน Competency ผ่านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับแนวคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพด ไฟว์ Step โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะการจัดการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์สมรรถนะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในงานประกอบด้วยการบรรยายพิเศษในหัวข้อ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ โดยดอกเตอร์ศักดิ์สินโรสรานรม ซึ่งได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการนำแนวคิด Active Learning และ จี แพด ไฟว์ Step มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยกระตุ้นผู้เรียนให้มีส่วนร่วม และพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ
กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้ทำโรงเรียนต้นแบบจังหวัดละสามโรง ไปเรียบร้อยแล้ว และกำลังทำโรงเรียนต้นแบบอำเภอละสองโรง เริ่มที่ภาคกลางนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะนำนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาโชว์ที่ลพบุรี และเมื่อสองวันมานี้ก็ได้เอามาโชว์ระดับประถมที่อยุธยา ในจำนวนเจ็ดจังหวัด มีนวัตกรรมเกิดขึ้น หนึ่งพันสองร้อย กว่านวัตกรรม อาจารย์เห็นไหมครับ เรากำลังเปลี่ยนนักเรียนให้เป็นนวัตกร มันไม่เหมือนอดีต ที่เราสอนเพื่อสอบ ไม่ใช่นะครับ ในมาตรฐานการเรียนรู้ทั้งหมดที่อาจารย์ใช้อยู่ เป็น performance standard เป็นการพัฒนาความสามารถในการแสดงออกของนักเรียนทั้งหมดเลย ไม่ว่าด้านการคิดการตัดสินใจและการปฏิบัติ แต่โรงเรียนสอนหนังสือหมดเลยครับ สอนเนื้อหาหมดเลยครับ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากสำหรับประเทศไทย ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เรียนอะไรคือเนื้อหาหนังสือเรียน เรียนอย่างไรต้องเอาเนื้อหาไปออกแบบเป็นกระบวนการ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ครับ เกิดความรู้ใดเกิดหลังจากที่เรียนอย่างไรครับ ความรู้ระดับใดมิติใดเกิดหลังจากเรียนอย่างไรหมดเลยครับ อาจารย์เห็นยัง แต่ประเทศไทยเรียนอะไรสอนเรื่องนั้นเลยครับ คุณภาพเด็กไม่เคยเกิด อ่านสอบท่อง เดี๋ยวนะครับอ่านท่องสอบลืมครับ อ่านท่องสอบลืมหมด ในแต่ละปี เพราะ การอ่านท่องสอบลืมไม่ได้เรียนผ่านการคิดและการปฏิบัติ ทำให้การเรียนรู้ของเด็กเรียนเฉพาะในส่วนของฮิปโปแคมปัส ในสมอง ไม่ได้เรียนรู้ที่ cerebrum and cortex เส้นใยประสาททั้งหมดจะเรียนผ่านการคิดและการปฏิบัติหมดเลย แต่เด็กเราเรียนแบบท่องจำจึงเรียนอยู่ในส่วนของฮิปโปแคมปัส ฮิปโปแคมปัสคือส่วนการเรียนรู้ของมนุษย์ในความจำระยะสั้นครับ เรียนแล้วลืม และไม่มีใครจำได้จบปริญญาตรีปริญญาโทแล้ว ของประถมลืมหมดแล้ว แต่การเรียนผ่าน Active Learning กระบวนการคิด ได้คิดได้ทำก่อน แล้วมาอ่านมาเขียน อ่านเขียนในสิ่งที่คิดที่ทำ เข้าใจรู้ความหมายของสิ่งที่เขียนที่อ่าน แล้วสมองจำโดยไม่ต้องท่อง จำได้ตลอดไปครับ อาจารย์เห็นได้ยัง นี่ครับ ที่ผมมาพบท่านวันนี้เพราะผมเป็นวิทยากรหลักให้กับต้นแบบทั่วประเทศ จึงอยากให้ เราเพื่อนพี่น้องครูทั้งหลาย ให้เข้าใจว่าโลกเปลี่ยนแล้ว
ผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ประกอบด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษาจากหลากหลายสถาบันประมาณ สี่ร้อย คน ต่างได้รับแรงบันดาลใจและความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาการเรียน การสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โครงการครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย พร้อมยกระดับการเรียนรู้ของนักเรียนให้ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในอนาคต
การจัดการเรียนการสอนนั้นให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เท่านั้น ให้จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ คือกระบวนการคิดการตัดสินใจและการปฏิบัติ จนกระทั่งนำไปสู่ผล และผลในขณะนี้ เราพัฒนาไปสู่ระดับ Innovation แล้ว นวัตกรรมแล้ว ในแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ได้กำหนดไว้เลย ว่าเด็กที่ระดับมัธประถมต้น ประถมปลาย ต้องมีความสามารถนำกระบวนการคิดขั้นสูงนี้ไปต่อยอด ยกระดับอาชีพของพ่อแม่ได้เลยครับ และเด็กมัธยมปลายนั้นเป็นการปฏิบัติการเชิงวิจัยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น เนื้อหาทุกเนื้อหา ของประเทศไทยที่เรากำหนดไว้ ต้องนำไปออกแบบ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการคิดการตัดสินใจและการลงมือทำให้เด็กเข้าใจ รู้ความหมายเห็นคุณค่าของเนื้อหานั้นด้วยตัวของนักเรียนเอง เราจึงเรียกว่าความรู้ที่เกิดขึ้นในตัวเด็ก แต่ถ้าเด็กนั่งฟังนั่งอ่านนั่งท่องนั่งจำเฉยๆเราไม่เรียกว่าความรู้ เราเรียกว่าความจำระยะสั้นของมนุษย์เท่านั้น แล้วเด็กก็ลืมจริงๆ เพราะไม่ได้เรียนรู้ผ่านการคิดการตัดสินใจและการกระทำเพราะความเป็นสากล ขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยมีเป้าหมายมีหลักสูตรที่เป็นสากลอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าบางโรงเรียนไม่เคยบรรลุแม้แต่มาตรฐานเดียว เพราะมาตรฐานนั้นเป็นความสามารถในการแสดงออกของเด็กทั้งสิ้นทั้งหมดเลย นะแต่เด็กกลับเรียนรู้ด้วยการนั่งฟังนั่งอ่านนั่งท่องนั่งจำแล้วเพื่อไปสอบ ให้ได้คะแนนกลับมา แล้วก็ลืม แต่การเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning นั้น เด็กจะ คิดก่อนปฏิบัติก่อน แล้วเขียนแล้วอ่านในสิ่งที่ตนเองคิดสิ่งที่ตนเองปฏิบัติ เด็กจะเข้าใจและรู้ความหมาย ของผลการคิดผลการปฏิบัติได้อย่างลึกซึ้ง การเรียนรู้แบบนี้ไม่ต้องท่องครับจำได้ตลอดชีวิตเลยครับเพราะมันผ่านการคิดการปฏิบัติมาแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนเก่งได้หมดเลยคนไทย ถ้าเรียนรู้ถูกวิธี เขาจะพัฒนาไปได้เร็วกว่ารุ่นเราเนี่ย สูงมาก เขาจะสร้างอินโนเวชันนวัตกรรมได้อีกมากมาย เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีความหลากหลายในอาชีพมาก ถ้าเด็กเราเป็นนวัตกรได้ เราสามารถ สร้างผลผลิตของพ่อแม่ ให้เป็นนวัตกรรมได้หมดเลย แล้ว ผลิตเพื่อประชาชนทั้งโลก ประเทศไทยรวยแน่ครับไม่จนแน่นอน
ติดตามข่าวจาก Bangkok Hot News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ